หืม สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองดูตัว กล้องตัวใหม่นะครับเป็นของ SJ ตอนนี้ชื่อว่าเป็น SJ x1000 Wi-Fi ตัวนี้คุณสมบัติของเขา ก็จะอยู่ระหว่าง SJ 4000 กับ SJ 5000 นะครับคือข้อดีของเขาก็คือจะมี หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ตัวนี้หน้าจอใหญ่ถึง 2 นิ้ว นะ ก็ความคมชัดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล Resolution ก็อยู่ที่ Full HD นะฮะ 1080p ที่ 30 เฟรมต่อวินาที ลักษณะข้างนอกก็เหมือนการดีไซน์ของ SJ 4000 ตัวอื่น นะฮะแต่ว่าปุ่มจะมี 3 ปุ่มเหมือน SJ 5000 เลย นะฮะเรียกว่า ก็ เป็นน่าจะเรียกว่าเป็น SJ 4000 พัก แต่ไม่ถึง SJ 5000 แต่ว่ามี Wi-Fi นะฮะในราคานี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว ครับส่วนสีเขาก็จะออกแบบมาตามสไตล์ครับ ก็จะมีสีขาวสีดำเงินเหลือง ทองฟ้าแล้วก็สีแดง นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิป ลองสาธิตวิธีการ ภาพที่ได้มาว่า มีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับ